มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่สอง ความจริงดังที่รจนาไฉนพูดทุกประการในข้อที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอทั้งสองนายนพรัตน์และนางลำเภาวิชนีก้าวทันสมัยของธิดาอยู่เสมอสำหรับนายนพรัตน์นั้น ความเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งและมีชื่อเสียงทำให้เขาคับแคบไม่ได้และเมื่อเขากว้างขวางออกไปถึงไหนก็หมายความว่า ธิดาทั้งสองกว้างออกไปถึงที่นั่นด้วยทุกคนได้รู้จักกันทั่วไปว่านายนพรัตน์มีลูกสาวสวยสองคนคุณรจนาไฉนกับคุณโลมฤทัยสวยมากแต่สายตาทุกคู่เมื่อแรกรู้จักจะพุ่งตรงไปที่โลมฤทัยก่อนและนอบน้อมแก่เธอผู้นั้นในลักษณะทาสผู้จงรักเลื่อมใสในความงามส่วนคุณรจนาไฉนจะเป็นสตรีที่ให้ความคุ้นเคยไม่มีที่ติแก่เขาภายหลังที่สนิทกันแล้วพอสมควรความนิยมชมชื่นของผู้อื่นอันมีต่อธิดาทั้งคู่แตกต่างกันเช่นนี้เป็นที่รู้แจ้งทั้งบิดามารดาและเจ้าตัวเอง นายนพรัตน์พอใจในธิดาทั้งสองเท่าเทียมกันเขายกย่องโอ้อวดธิดาแก่คนรู้จักเป็นนิจส่วนคุณนายลำเภานั้นตามสายตาของคนในบ้านเห็นว่าคุณนายเลี้ยงดูธิดาเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่งซึ่งมีนามว่าโลมฤทัยส่งรูปโฉมเป็นที่เลื่องลือคุณนายก็รักและหลงตุ๊กตาตัวนั้นเสียเองและความรักของแม่นั้นถ้าลงมีความหลงเจือปนอยู่ด้วยก็มักจะอดลำเอียงมิได้เมื่อเป็นเช่นนี้โลมฤทัยจึงวางตัวได้เสมอพี่สาวและเมื่อคุณนายลำเภาไม่เห็นเป็นของแปลกแล้วคนอื่นๆก็พลอยดูเป็นธรรมดาไปด้วยน่าเอ็นดูดีเสียอีกที่พี่น้องรักและเล่นกันเหมือนเพื่อนสนิท รจนาไฉนเองแม้ว่าจะพลอยไม่รู้สึกผิดธรรมดาไปด้วยเมื่อตัวเองมีน้ำหนักน้อยกว่าน้องสาวแต่สำหรับข่าวดีที่โลมฤทัยเกริ่นเข้าไว้ก่อน หญิงสาวเกิดความไม่พอใจวาบขึ้นในทันทีเรื่องเช่นนี้นับเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งเธอคนเดียวจะตัดสินใจชี้ขาดได้มารดาควรจะให้สิทธิ์ให้เกียรติแก่เธอบ้างแต่โลมฤทัยกลับมีโอกาสทราบก่อนมิหนำซ้ำบอกกับเธอราวกับเป็นคนสำคัญวางท่าคล้ายๆผู้ชนะ ชนะอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งรจนาไฉนไม่สู้เข้าใจนักแต่ท่าทีของน้องสาวขวางตาเป็นกำลัง โลมฤทัยไม่ควรมีสิทธิ์และอำนาจแสดงออกมาเด่นชัดเกินไปว่าเธอจะต้องมีคู่มั่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หญิงสาวเข้าห้องอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอย่างรวดเร็วเสื้อกระโปรงชุดสีเหลืองจุดดำสวยสะอาดเพียงพอแล้วสำหรับอยู่กับบ้านยื่นหน้าเข้าไปใกล้กระจกลูบไล้ด้วยแป้งเม็ดธรรมดาจากฝ่ามือ คนไม่สวยเฉียบขาดอย่างเราแต่งแค่พองามดีกว่า ใครๆเขาจะได้ไม่หัวเราะ ความคิดสะดุดลงเพียงนั้น เมื่อนิ้วสัมผัสเข้ากับไฝดำกลางคางมน ไฝเม็ดนี้เป็นเหตุให้ถูกปัดบ่อยๆหญิงสาวยิ้มอย่างอ่อนหวานขณะที่ใจระลึกถึงดวงตาวาวซึ้งของชายผู้มีนามว่าประวุฒิวุฒิศักดิ์ การมั่นของเธอย่อมจะทำให้เกิดความไม่ปกติสุขแก่ชายผู้นั้น รจนาไฉนไม่ทารุณพอที่จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนประวุฒิขา คุณนายลำเภาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือพิมพ์พระราชนิพนธ์ที่กลางหลาอยู่ตรงหน้าเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้ามาหยุดอยู่ตรงประตูอ้อยายเพื่อน ท่านทักธิดาพลางขมีขมันลุกจากการนอนพังภาพท่านเป็นคนร่างสันทัดไม่อ้วนอุ้ยอ้ายอย่างผู้มีอายุทั่วไปเนื่องจากการปฏิบัติงานแม่บ้านอยู่เป็นนิจทำให้การเคลื่อนไหวของท่านเป็นไปอย่างรวดเร็วว่องไว ในใจนึกว่าใหญ่คนนี้แต่งสีเหลืองสวยแฮะ รจนาไฉนเดินเข่าเข้ามาถึงตัวมารดาทรุดลงกราบที่ตักท่านอันเป็นกิจวัตรประจำทุกเช้าและก่อนเข้านอนเรือนผมดำขลับสยายจากทรงเดิมลงมาเต็มไหล่กริยาอันอ่อนน้อมทำให้คุณนายลำเภาอดลูบผมด้วยความเอ็นดูไม่ได้ ไปถึงไหนมาจ๊ะวันนี้ เกือบถึงปากน้ำนะคะคุณแม่ขา มิน่าล่ะผมบานเชียว อุ๊ยผมนี่เพื่อนเพิ่งหวีออกมาเมื่ออาบน้ำเสร็จหรอกค่ะขืนปล่อยอย่างนี้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็สางไม่ออกเท่านั้นเองเหรอ อ้าวอย่างนั้นเพื่อนทำผมยังไงไปแล้วลูกคุณนายถามอย่างสงสัยท่านเป็นมารดาที่ให้ความสนใจแก่วิธีแต่งตัวของธิดาเสมอทุกโอกาส เพื่อนถักเปียค่ะแล้วอ้อมพันขึ้นติดคลิปไว้ข้างหน้า บอกว่าเป็นแบบผมที่เหมาะที่สุดสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนบอกว่าเป็นผมทรงโบราณที่สุดแบบหนึ่งคุณประวุฒิกลับว่าเขาเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อเพื่อนทำขึ้นนี่เองดูสิคะคุณแม่คุณประวุฒิปากคมมารดาสรุป แต่คงไม่มีอันตรายสำหรับเพื่อนนะคะรจนาไฉน ถลายพลิกหนังสือที่มารดาอ่านค้างไว้เล่น แน่ อย่าซนจ้ะแม่อ่านค้างไว้ขี้เกียจพลิกหายังไม่มีอะไรคั่นไว้อีกด้วย ท่านดึงหนังสือให้พ้นมือธิดา ทานอะไรแล้วหรือยัง อิ่มตื้อเลยค่ะคุณแม่คะเมื่อกี้เพื่อนถามว่าคุณประวุฒิจะมีอันตรายสำหรับเพื่อนไหม มารดามองหน้านิ่งไปอึดใจหนึ่งแล้วตอบติดตลกว่า คงจะมีอันตรายน้อยกว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์คันนั้นกระมัง ลูกสาวหัวเราะคิกคัก คุณแม่คนดีของเพื่อนขาคุณแม่ตอบดีเหลือเกินเพื่อนบอกคุณพบเขาเมื่อกี้นี้เองว่าคุณแม่ทันสมัยเสมอก็เป็นความจริงคุณแม่เข้าใจพวกเราดีตลอดเวลา ทำไมถึงเกิดบอกกันเช่นนั้นล่ะ คุณภพถามเพื่อนว่าเพื่อนออกไปขี่มอเตอร์ไซค์กับคุณประวุฒิทุกอาทิตย์อย่างนี้ไม่กลัวคุณแม่เอ็ดบ้างหรือ เพื่อนก็ตอบว่าเพื่อนแน่ใจมากกว่าจะคิดกลัวคุณแม่เป็นคนทันสมัยคุณแม่กว้างขวางและไม่เคยบังคับใจลูกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคุณภพ ฉลาด คุณแม่ว่าแม่ไม่เอ็ดเพราะเชื่อว่าเพื่อนคงไม่ขับรถเฉี่ยวจนเกิดอันตรายคุณประวุฒิเองเป็นคนรับปากกับแม่ว่าจะระแวดระวังไม่ให้เพื่อนโลดโผนเกินไปตอนเช้ามืดรถน้อยเวลาอื่นแม่ก็ไม่อนุญาตแม่คิดว่าแม่ล้อมวงกั้นอันตรายให้เพื่อนดีแล้วแต่ทีนี้คนที่อยู่ในวงล้อมนั่นสิแม่เองยังไม่แน่ใจ รจนาไฉนใจเต้นแรง คุณแม่หมายถึงคุณประวุฒิเหรอคะ คุณประวุฒิน่ะโอ้ยอ่านง่ายจะตาย คุณนายลำเภาเชยคางธิดาคนโตขึ้นพิสดู แม่นะสิแม่อยากรู้ว่าถ้ามีคนเขาเสนอรถจี๊ปมาให้แม่เพื่อนขับขี่แทนมอเตอร์ไซค์ของคุณประวุฒิล่ะแม่เพื่อนจะยินดีรับไว้ไหม เอ๊ะเพื่อนไม่เข้าใจค่ะ แกล้งทำ มารดาว่าตอบมาสิว่าระหว่างรถจี๊ปกับมอเตอร์ไซค์แม่เพื่อนอยากจะขับขี่อะไรมากกว่ากัน ถ้ามอเตอร์ไซค์เอ๊ะจี๊ปที่คุณแม่ว่าเป็นของคุณแม่หรือคุณพ่อให้เพื่อนก็ขอเลือกรถจี๊ปละค่ะ นั่นแน่ ยังจะเกี่ยงเรื่องเจ้าของคนให้อีกหรือคุณนายลำเภาหัวเราะแล้วเปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งขรึม ถ้าหากว่าจี๊ปคันนั้นไม่ใช่พ่อหรือแม่ซื้อให้แต่เป็นของคนอื่นล่ะเพื่อนจะรับไว้ไหม รจนาไฉนนิ่งคิดไม่ใช่คิดว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธดีแต่คิดว่าคำบอกเล่าของโลมฤทัยดูจะมีมูลแห่งความจริงอยู่เป็นอันมากคุณแม่ดูช่างมีวิธีเลือกบอกเธออย่างทันสมัยเหลือเกินท่านเริ่มต้นด้วยเรื่องรถแทนที่จะถามว่า เอปีนี้ยายเพื่อนอายุเท่าไหร่แล้วนะ แต่ช่างเถอะรจนาไฉนไม่มีวันจะเห็นดีเห็นชอบกับรถชนิดอื่นใดยิ่งไปกว่ามอเตอร์ไซค์ของประวุฒิอีกแล้ว อย่ากระนั้นเลยเธอจะทดลองอย่างดูความเห็นของแม่สักหน่อยว่าท่านเลือกผู้มาใหม่หรือประวุฒิไว้เป็นเขย เมื่อคุณประวุฒิซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้เพื่อนเพื่อนก็ขออนุญาตคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่ขัดข้องเพื่อนจึงรับไว้ยอมให้คุณประวุฒิหัดจนเป็นแล้วจึงไปเที่ยวกับเธอเรียกว่าเพื่อนขอให้คุณแม่กรุณาตัดสินใจแทนมาคราวนี้ทำไมคุณแม่ต้องถามเพื่อนด้วยล่ะคะถ้ามีใครใจดีซื้อจิ๊บให้เพื่อนขับแทนมอเตอร์ไซค์จริงๆก็ต้องสุดแท้แต่คุณแม่จะเห็นควรให้รับหรือไม่อีกแหละค่ะ แม่เป็นคนทันสมัย นี่แม่ขอยืมคำวิจารณ์ของใหญ่เพื่อนเองมาใช้นะ คุณนายลำเภายิ้มพราย ของกำนันมีราคากว่ามอเตอร์ไซค์ของคุณประวุฒิเรายังเคยได้รับมาแล้วมากมายและคุณประวุฒิเขาก็กำนันแม่เพื่อนในโอกาสสมควรคือวันเกิดแม่ยอมให้เพื่อนปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วถึงจะมีใครหาของขวัญแพงกว่านั้นมาให้แม่เพื่อนแม่ก็ว่าอีกนั่นแหละทั้งแม่เพื่อนแม่พบมีเพื่อนฝูงออกมากมายก่ายกองเรื่องเขาให้เราเราให้เขานี่เป็นเรื่องธรรมดานี่จ๊ะ รจนาไฉนรู้สึกอึดอัดจนเสียใจว่าตัวเองไม่ควรเริ่มการสนทนาด้วยเรื่องนี้เลยทีเดียวถึงอยากรู้ข่าวดีสักแค่ไหนก็ไม่ควรเปรียบเทียบกับประวุฒิฟังหางเสียงมารดาแล้วประวุฒิจะมีคะแนนด้อยไปถนัดเขากลายเป็นคนธรรมดาสามัญที่สุดไม่สมกับที่เธอทอดความสนิทสนมให้เสียเลยคุณแม่ช่างปล่อยจนเธอเกือบจะยอมให้เขาครองใจแล้วจู่ๆมาพูดเหมือนนายอะไรสักคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษอยากรู้จริงว่าใครนะเสนอรถจี๊ปมาให้เธอเลือก เรื่องมอเตอร์ไซค์กับคุณประวุฒิไม่ทำให้แม่ข้องใจจริงๆนะแต่เจ้าของรถจี๊ปที่ว่านี่เป็นลูกชายของเพื่อนคุณพ่อเขามีเงื่อนไขมาให้แม่ต้องพิจารณาเขาพอใจแม่เพื่อนพอใจยังไงคะ รจนาไฉนถามเร็ว พอใจชนิดที่จะขอแม่เพื่อนไปเป็นแม่เรือนเขานะสิ อุ๊ยตายคุณแม่คะเขาจะพอใจได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เคยเห็นเพื่อนเลยเขาขี้ปดจังค่ะคุณแม่คะรู้ได้ยังไงว่าเขาขี้ปดแม่เพื่อนรู้แล้วหรือว่าใคร จะเป็นใครเพื่อนไม่ทราบหรอกค่ะแต่จะต้องไม่ใช่คนที่เคยมาบ้านเราและเป็นแขกประจำอยู่ทุกวันนี้เพราะทุกคนล้วนมีท่าทางว่าพอใจคุณภพไม่ใช่เพื่อนเมื่อเขาไม่เคยมาบ้านเราเพื่อนจึงไม่รู้จักเขาและเขาก็คงรู้จักเพื่อนไม่พอถึงกับ พอจะเขารู้จักแม่เพื่อนดีทีเดียวเขารู้ว่าแม่เพื่อนจบการเรือนแล้วก็ถ่ายทอดวิชาของแม่บ้านไปจากแม่ครบถ้วนดีกว่าแม่ภพเขาพอใจ แต่เพื่อนไม่ใช่คนสวย รจนาไฉนรีบขานทันทีถ้าเพียงแต่ได้ยินว่าเพื่อนเข้าครัวหุงข้าวได้ดีเท่ากับขี่มอเตอร์ไซค์เขาจะพอใจเลยทีเดียวหรือคะเพื่อนว่าแค่นี้น้อยมาก เขาเคยเห็นรูปแม่เพื่อนจ้ะคุณพ่อส่งไปให้เขาดู ส่งรูปเพื่อนให้เขาดู รจนาไฉนอุทานน้ำตาคลอคุณพ่อถึงกับต้องส่งรูปเพื่อนให้เขาดูเทียวหรือโอ้ ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดไม่ใช่พ่อกับแม่คิดจะขายทอดตลาดหรือเร่ลูกสาวอวดใครๆเขาหรอกจ้ะ คุณนายลำเภาลูบแขนธิดาอย่างปลอบโยน คุณพ่อคุณแม่ของเขารักใคร่กับคุณพ่อเหลือเกินจนแทบว่าจะตายแทนกันได้เพราะฉะนั้นการที่เขาจะขอรูปแม่เพื่อนไปดูน่ะไม่เสียหายอะไรเลยนะลูกเห็นรูปลูกชายเขาก็พอใจแล้วก็ทำไว้งามงามเขาส่งของมั่นมาให้แล้วจ้ะสมเกียรติของพ่อกับแม่สมหน้าลูกด้วยไม่ใช่รถจี๊ปหรอกนะนั่นแม่แค่เปรียบเทียบให้ฟังเล่นเท่านั้นเอง หญิงสาวใจหายวาบหน้าซีดเผือด หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่รับมั่นเขาไว้แล้วหรือคะ จ้ะ พ่อกับแม่พอใจ คุณแม่รับคำอย่างหนักแน่นเขามีหลักฐานดีมากคุณแม่เออผู้ใหญ่ของเขาเรารู้จักกันดีลูกจะมีความสุขไปตลอดชีวิต คุณแม่รู้ได้ยังไงคะโธ่ รจนาไฉนน้ำตาไหลพราก คุณแม่ไม่ให้โอกาสลูกบ้างเลยลูกไม่รู้จักเขาลูกจะมีความสุขได้ยังไงคะ เอร้องไห้ทำไมนะเสียน้ำตาเปล่าๆน่าแม่เพื่อนแม่กับพ่อพิจารณาดีแล้วสิจึงจะส่งลูกไปให้เขาน่ะการเริ่มต้นที่ดีย่อมหมายถึงงานที่เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งไงล่ะสำหรับเรื่องนี้ถ้าเริ่มการสู่ขออย่างมีเกียรติลูกก็จะไปเป็นสะใภ้ของเขาอย่างมีเกียรติด้วยมาสิแม่จะให้ดูของมั่นแล้วลูกจะเห็นว่าเขายกย่องเราสมกับรักใคร่กันมานาน ไม่ค่ะเพื่อนไม่อยากดูเพื่อนไม่เชื่อว่าเพื่อนจะดีวิเศษถึงกับมีคนต้องการทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้า หญิงสาวสะอื้น คุณแม่ปล่อยให้ลูกคบเพื่อนอย่างมีอิสระไม่เคยควบคุมและห่วงห้ามเลย แต่ทำไมพอถึงโอกาสสำคัญอย่างเรื่องนี้คุณแม่กลับมัดมือชกไม่ยอมแม้จะให้เพื่อนได้รู้จักคุ้นเคยกับเขาเสียก่อนแล้วเพื่อนจะวางหน้ายังไงเข้าไปเป็นคู่มั่นของเขาล่ะคะ จะได้นั่งเอี้ยมเฟียมรอเข้าหอโดยไม่ต้องรู้จักมักคุ้นเลยก็ได้ คุณแม่ห้าม ท่าทางรำคาญเมื่ออาการคร่ำครวญอย่างคิดไม่ถึง อย่าเอะอะไปหน้าเดี๋ยวยายพบได้ยินเข้า คุณพบรู้แล้วนี่คะยังได้รู้ก่อนเพื่อนซะอีกฮึ คุณแม่ทำอย่างกับว่าเพื่อนทำผิดมากมายต้องบังคับจับมั่นโดยไม่รู้ตัวอย่างนั้นแหละเพื่อนน้อยใจค่ะบอกตามตรงเพื่อนยอมไม่ได้ แม่เพื่อนของแม่ฟูมฟายทำไมกันนะ คุณนายลำเผาสวมกอดธิดาเข้ามาแนบอก ฟังแม่ก่อนสิจ๊ะคนดีของแม่ผู้ชายคนนี้ชื่อปัด รจนาไฉนยกมืออุดหูทั้งสองข้าง ไม่ค่ะชื่ออะไรเพื่อนไม่อยากฟังเพื่อนเกลียดคนไม่รู้จักเกรงใจไม่เห็นใจคนอื่นเข้าบ้างคนคนนี้ต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ประโยชน์ของตัวฝ่ายเดียวให้อย่าเพิ่งไปเกลียดเขาสิลูกเขาเจตนาดีต่อเพื่อนนะยกย่องให้เกียรติทุกอย่างเห็นของมั่นแล้วแม่เพื่อนจะรู้ว่าเขาไม่เห็นแก่ตัวเลยจนนิดเดียวเพียงแต่ว่าเขาต้องทำงานต้องหมกมุ่นอยู่กับงานใกล้ชิดเท่านั้นจะหาเวลามาทำความคุ้นเคยป้อไปป้อมาเหมือนคนอื่นไม่ได้แค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาจริงจังเอาการเอางานดีกว่าพ่อหนุ่มอื่นๆอีกมากคนนี้สิลูกต่อไปจะเป็นใหญ่เป็นโตมีหลักฐานมั่นคงเป็นหลักของลูกไปตลอดชีวิต แต่เพื่อนไม่ต้องการนี่คะไม่จำเป็นจะต้องพึ่งใครในโลกนี้ถึงเขาไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวสมบัติของคุณพ่อคุณแม่เยอะแยะเพื่อนแบ่งกับคุณภพก็นอนกินไปจนตาย ซบหน้าลงกับตักท่านออดอ้อนว่า นะคะคุณแม่คะบอกเลิกเขาเถอะค่ะบอกไปว่าเพื่อนตาบอดหูหนวกแขนหักอะไรก็ได้ขออย่าให้เขาหวังอะไรจากเพื่อนเท่านั้นเอง เหลวไหลน่าแม่จะบอกเขาอย่างนั้นได้หรือเอาเถอะถ้าเพื่อนอยากให้เขาประจอประแจสนิทสนมด้วยแล้วก็แม่จะเชิญเขามาเป็นแขกของเราสักสิบวันอุ๊ยไม่ต้องค่ะเกิดมาไม่เคยพบผู้ชายอะไรมั่นผู้หญิงโดยไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้เพื่อนไม่อยากให้มายุ่งหรอกค่ะคุณแม่บอกไม่ได้หรือคะว่าเพื่อนไม่เต็มใจ แต่พ่อกับแม่เต็มใจจะฝากฝังลูกไว้กับเขานี่นะ แม่เพื่อนเอาเถอะ แม่จะบอกให้เขาลงมาพักกับเราสักสิบวัน สมคงเป็นตาบ้านนอกแล้วสิคะฮึ รจนาไฉนประมาทดีเหมือนกันถ้ามาพบหน้าเพื่อนเพื่อนจะบอกเองว่าเพื่อนเกลียดคนคับแคบเอาแต่ใจตัวเองไม่มีวันสละ ที่เพื่อนจะยอมเป็นคู่มั่นหรือแต่งงาน ถ้าเขาไม่มีปัญญาจะทำให้ผู้หญิงรักได้ต้องคอยอาศัยบารมีความเป็นเพื่อนของพ่อแม่อยู่แล้วก็เชิญเถอะเชิญคอยไปจนตาย เอใหญ่เพื่อนฉุนใหญ่เสียแล้ว นี่แม่ยังไม่เข้าใจเลยอะไรทำให้เราโกรธเกลียดเขานักหนามากอย่างนี้ เกลียดเพราะเขาไม่มาตามกรอเสียก่อนหรือเกลียดเพราะตับวุธกันแน่นะ เกลียดเพราะเขาเป็นคนคับแคบโบราณเอาอำนาจบารมีของผู้ใหญ่มาบังคับให้เพื่อนต้องยอมแพ้สิคะเขาได้เปรียบเพื่อนนี่รู้จักข้างเดียวแล้วเลือกรักเอาตามสบายเพื่อนไม่ใช่คนที่คุณแม่เลี้ยงอย่างตัวนิ่มนี่คะ เธอกราบลงบนตักอย่างวิงวอนโธ่คุณแม่คะคุณแม่เห็นแก่คนอื่นมากกว่าลูกของคุณแม่หรือคะ โธ่ใหญ่เพื่อนเท่าที่แม่รับมั่นเขาไว้นี่ก็เพราะเห็นแก่ลูกนะสิเห็นว่าลูกจะหาคนดีอย่างนี้อีกไม่ได้แล้วเชื่อแม่สิลูกแม่ยังเชื่อว่าเพื่อนจะเอาชนะจิตใจเขาได้นี่นะถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักเขามาก่อนเพื่อนก็ต้องสามารถทำให้คุณปัดเขารักเพื่อนได้ แต่เพื่อนไม่ต้องการแสดงความสามารถอย่างนี้นี่คะคุณแม่โธ่คุณแม่ยอมอนุญาตให้เพื่อนสนิทสนมกับประวุฒิมาตั้งนานคุณแม่ไม่สงสารคุณประวุฒิบ้างหรือคะ เหลวไหลแม่จะต้องสงสารประวุฒิทำไมกันในเมื่อแม่รู้ดีว่าเพื่อนไม่ได้รักในคนนั้นใช่ไหมเพื่อนเพียงแต่ชอบความสนุกโลดโผนของเขาเท่านั้น ไม่จริงค่ะคุณแม่ประวุฒิรักเพื่อนเหลือเกินรจนาไฉนเถียงถูกแล้วประวุฒิรักเพื่อนแม่ไม่เถียงแต่ตัวเพื่อนล่ะเห็นไหมเพื่อนยังรับรองไม่ได้ว่าเพื่อนรักประวุฒิเพื่อนยังไม่รักเขาถึงขนาดที่จะออกปากกับใครๆแม่เชื่อว่าประวุฒิเองก็ไม่ได้บอกเพื่อนว่าเขารักและขอแต่งงานด้วย แต่เพื่อนก็ชอบประวุฒิเหลือเกินค่ะคุณแม่คะ เพียงแค่ชอบเท่านั้นยังไม่สำคัญหรอกลูกเพื่อนชอบเขาเพราะเขาเอาใจลูกมากเกินกว่าคนอื่นทั้งหมดแต่เพื่อนไม่คิดบ้างหรือว่าเขาอาจจะไปเอาใจคนอื่นที่อื่นบ้างก็ได้ประวุฒิออกโก้เก๋แล้วก็ปากหวานจะตายจนป่านนี้เขายังไม่ได้จัดการอะไรให้เป็นที่แน่ใจสักอย่างเดียวว่าเขาจะแต่งงานกับเพื่อนคอยวันข้างหน้าเข้าไปมั่นผู้หญิงอื่นเสียเพื่อนจะต้องอายเขานะแม่จะเตือนไว้ แต่ประวุฒิคงไม่หลอกเพื่อนหรอกค่ะคุณแม่ รจนาไฉนพยายามแก้แทน อย่าเชื่ออะไรแน่วแน่นักโดยเฉพาะใจคนเขาไม่หลอกแต่เขาเคยบอกรักเพื่อนหรือยังล่ะ หญิงสาวตอบไม่ได้ เห็นไหมเราเป็นผู้หญิงจะถือเอาการแสดงอะไรเล็กๆน้อยๆของผู้ชายมาเป็นเกณฑ์ว่าเขารักเราไม่ได้หรอกต้องให้เขาบอกด้วยปากเองสำหรับรายคุณปัดนี่เขาทำถูกต้องงดงามทั้งพ่อและแม่ก็รักใคร่ชอบพ่อกันมานานเราต้องเกรงใจต้องนับถือถ้าเพื่อนไม่ชิงเกลียดเขาเสียก่อนโดยไม่มีเหตุผลเพื่อนจะต้องเห็นว่าเขาให้เกียรติแก่เพื่อนยิ่งกว่าประวุฒิเสียอีกคนเราน่ะมีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่าเกียรติยศอีกเล่าลูกยังไงก็ลองรู้จักมักคุ้นกันเสียก่อนมูห่วงคนชักช้ายืดยาดอย่างประวุฒิจะเป็นการเสียโอกาสของเรานะแม่เพื่อน รจนาไฉนสะอื้น แต่เพื่อนก็ไม่คิดว่าจะรอประวุฒินี่คะเพียงแต่เพื่อนไม่เคยรู้จักในปัดคนนี้เพื่อนเกลียดที่เขาบังคับน้ำใจเพื่อนถึงแม้เพื่อนจะไม่แยแสเขาถึงแม้เพื่อนจะพลาดคุณประวุฒิก็ไม่แปลกอะไรเลยเสียโอกาสครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่คะเพื่อนยังมีอายุแค่นี้ถึงจะต้องอยู่กับคุณแม่ไปอีกนานๆก็ไม่เป็นอะไรเพื่อนไม่กลัวเพื่อนมีความสุขเพียงพอค่ะ เอ๊ะแม่เพื่อนคุณนายขมวดคิ้วแม่อุตส่าห์อธิบายจนชัดแจ๋วอย่างนี้แล้วยังจะทำดื้ออยู่ได้พ่อแม่เห็นดีและรับมั่นเขาไว้แล้วแกจะให้เขามาถอนงอกแม่อย่างนั้นหรือ แต่คุณแม่ก็ไม่ควรยอมให้เขามาทำลายความสุขของลูกนี่คะ ฉันเห็นว่าเขาจะให้ความสุขแก่แกยิ่งกว่านายประวุฒิคนนั้นเสียอีก หมายความว่าคุณแม่จะบังคับเพื่อนหรือคะ ฉันถอนคำพูดไม่ได้หัวงอกแล้ว คุณนายตอบแล้วเมินหน้าหนีรจนาไฉนส่งตัวขึ้นคุกเข่ามองมารดาอย่างน้อยใจ แต่เพื่อนก็ขอยืนยันว่าเพื่อนเกลียดนายปัดและจะรักไม่ได้แน่นอนอยากมั่นก็มั่นไปเพื่อนจะไม่ยอมแต่งด้วยเป็นอันขาดถ้าคุณแม่จะเคี่ยนจะตีเพื่อนก็ยอมตายค่ะ กล่าวจบรจนาไฉนก็ลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องอย่างเงียบๆปล่อยให้มารดามองตามตาค้างคุณนายลำเภาหน้ายุ่งเต็มไปด้วยความรำคาญระคนประหลาดใจไม่คาดคิดว่ารจนาไฉนซึ่งเคยหัวอ่อนว่าง่ายกว่าน้องสาวจะกลายเป็นคนดื้อดึงแข็งขืนเข้าใส่ท่านถึงเพียงนี้ธิดาของหล่อนหลงรักนายประวุฒิรูปหล่อคนนั้นอย่างจับใจแล้วหรือคุณนายลำเภาครุ่นคิดอยู่ไม่นานธิดาคนเล็กก็โผล่หน้าเข้ามาถาม ตั้งแต่ยังไม่พ้นประตูว่า เป็นไงคะคุณแม่เกลี้ยกล่อมคุณเพื่อนได้ผลไหมเขายอมรับเป็นเจ้าสาวแทนภพโดยดีหรืออาละวาดใหญ่คะ มารดามองธิดาตั้งแต่เรือนผมจรดปลายเท้าอันขาวสะอาดความตั้งใจที่จะระบายความขุ่นข้องค่อยปรารถนาการไป โลมฤทัยของแม่สวยออกอย่างนี้อาจจะหาคู่ดีกว่าในปัดปัทมกุลเจ้าหนุ่มชาวไร่บ้านนอกนั่นเป็นไหนไหนลูกก็มีรูปเป็นทรัพย์อยู่แล้วน่าจะใช้ต่อทรัพย์ได้เป็นทวีคูณไม่ควรจะต้องบังคับขืนใจให้ลูกเสียน้ำตา ตรองดังนั้นแล้วเสียงที่ท่านเปล่งออกมาจึงเจือความเอ็นดูอยู่ด้วยเป็นอันมาก เขายังอาละวาดน้อยกว่าเรามากมายอย่ะฉันกำลังเสียใจอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเลี้ยงลูกแบบนี้น่ะ ปล่อยเกินไปหน่อยเสียแล้วดื้อเป็นหัวไม้ไปหมด ลมฤทัยหัวเราะเสียงใสดวงตาหวานมีประกายแวววาวดังหนึ่งดาวรุ่ง